วันนี้เราอยู่กันที่สวนส้มโอขาวแตงกวา กับคุณมานิตลือชาจังหวัดชัยนาทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณมานิตคะที่นี่ชื่อสวนว่าอะไรคะ
สวนส้มโอเกษตรธรรมธรรมะนะครับ คือที่นี่จะเน้นธรรมชาติเป็นหลักนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ปฏิบัติงานในสวนทั้งตัวเราเองและก็คนงานต่างๆ
ค่ะ
และก็สิ่งแวดล้อมที่นี่จะเน้นในเรื่องของธรรมชาติ จะไม่ใช้สารเคมีที่อันตราย
ค่ะ
ใช้สารพวกอินทรีย์เป็นหลักครับ
แล้วอย่างนี้เราพบเจอปัญหาอะไรไหมคะ
ปัญหา ก็มีมากพอสมควร
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ใช้สารเคมีแล้ว ในเรื่องของผลผลิตก็จะคุณภาพที่จะได้ตรงตามความต้องการในเรื่องความสวยงามก็จะมีปัญหาเยอะ เพราะผลผลิตที่ดีส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณสัก 30-40% โดยประมาณนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่คุณภาพผิวจะไม่สวย
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งสักอาจจะ 20-30% ก็ต้องเป็นปุ๋ยคือจะใช้ไม่ได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะและอีกสักครู่นะคะเล็กจะพาไปพบกับนักวิชาการเพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องป้องกันรักษาเพื่อให้ได้ส้มโอที่มีคุณภาพและผลผลิตที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้รายการติดปีกเกษตร by เอราวัณอยู่ที่สวนส้มโอค่ะวันนี้เล็กนะคะอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคและแมลงค่ะท่านอาจารย์ศรีสุขพูนผลกุลและท่านอาจารย์สุเทพสหายาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะเรื่องการผลิตส้มโอให้ได้คุณภาพและผลผลิตที่ดีเนี่ยค่ะเรามีวิธีการจัดการแบบอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับในเรื่องของการจัดการพืชนะฮะ ก็เป็นลักษณะของการจัดการพืชโดยวิธีผสมผสานก็คือเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Integrate Crop Management นะครับซึ่งก็จะต้องดูตั้งแต่ เรื่องของปัจจัยที่จะทำให้พืชเนี่ยได้ทั้งคุณภาพและปริมาณนะครับสิ่งแรกที่ชาวสวนจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของพันธุ์พืชว่าเป็นพันธุ์ที่พันธุ์ดีไหมพันธุ์ที่ตลาดต้องการหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นพันธุ์ที่แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ปลอดโรคด้วยโดยเฉพาะในส้มก็จะมีโรค greening เพราะฉะนั้น กิ่งพันธุ์ที่ได้มาก็ต้องตรวจสอบว่ามันปลอดโรค greening หรือไม่นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้พันธุ์ที่ดีแล้วนะครับ สิ่งต่อมาก็คือต้องมาคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่เราจะเอาตัวพืชมาปลูกนะครับ
อืม
ซึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะแยกเป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มีชีวิต ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตก็คือสิ่งแรกก็คือเรื่องของดิน ซึ่งดิน ที่จะมาปลูกพืชเนี่ยควรจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์ของดิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกายภาพนะครับ
ค่ะ
เรื่องของชีวะเนี่ยคือมีจุลินทรีย์ในดินที่มีประโยชน์เนี่ยมาช่วยย่อยสลายเศษซากพืชเนี่ยก็ต้องมีด้วย
อืม
เรื่องกายภาพก็ต้องเป็นโครงสร้างที่ดินร่วนซุยใช่ไหมครับถ้าเป็นดินไม่ดีจะทำยังไงต้องปรับปรุงให้เหมาะสม
อืม
อีกอันนึงก็คือเรื่องของเคมี ซึ่งเคมีก็คือต้อง มีการตรวจวัด แร่ธาตุอาหารต่างๆ ที่อยู่ในดินว่ามีสารที่มีประโยชน์อะไรบ้าง และมีสารปนเปื้อนอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเกินมาก็จะมีพิษต่อพืชได้นะครับ นี่เป็นเรื่องของดินนะครับ สิ่งต่อมาที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องน้ำ
อืม
ซึ่งในพืชตระกูลส้มหรือไม้ผลหลากหลายเนี่ยนะครับเป็นไม้ยืนต้นที่ต้องการปริมาณน้ำในการใช้เนี่ยต่อปีเนี่ยเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ไม่มีแหล่งน้ำเนี่ยมันก็จะต้องเตรียมเราต้องเตรียมให้เพียงพอนะตลอดปีนะครับ
ค่ะ
จากเรื่องน้ำแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจวัดด้วยว่าค่า
อืม
pH ดินเป็นยังไง เหมาะสมไหมหรือค่า pH น้ำที่จะมาใช้เนี่ยเป็นกรดเป็นด่างไหม ซึ่งก็จะมีผลในเรื่องของถ้าน้ำมีความเป็นด่างจัดเกินไปนะครับ เวลาผสมสารเคมีเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ อันนี้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ ไม่มีชีวิต สิ่งต่อมาที่จะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตนะครับก็จะเป็นเรื่องของวัชพืช
อืม
เรื่องโรคพืช แล้วก็เรื่องแมลงศัตรูพืชครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของแมลงนี่เราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จะต้องมองในภาพรวมก็คือเป็นเรื่องลักษณะของ Integrated Pest Management นะครับ
อืม
ซึ่งก็จะต้องมีการจัดการโดยวิธีผสมผสานนะครับ ซึ่งต้องใช้มากกว่าหนึ่งวิธีนะครับ ซึ่งแมลงศัตรูของพืชตระกูลส้มเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากนะครับ เริ่มตั้งแต่แตกใบอ่อนก็จะมีพวกเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยไฟนะครับ แล้วก็มีพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีออกติดผลแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีแมลงอย่างอื่นเข้ามา อย่างเช่นหนอนเจาะผลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละศัตรูพืชเนี่ยจะต้องมีการใช้อาจจะบางครั้งอาจจะเหมือนกันได้ ห
อืม
รือบางครั้งอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ ในพื้นที่นะถ้าเป็นแปลงอินทรีย์เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของการใช้สาร
ค่ะ
ว่าจะอนุญาตหรือไม่นะครับ อย่างเช่น จะเป็นเรื่องการใช้พวกสารชีวภัณฑ์ต่างๆนะการใช้
อืม
BT กำจัดหนอน
ค่ะ
การใช้เชื้อราบิวเรีย การใช้เชื้อราเมทาเลเซียม ในการจัดการพวกแมลงศัตรูพืชนะหรือบางครั้งเนี่ยชาวสวนมี พืชสมุนไพรต่างๆพวกข่าแดงบดนะฮะสะเดานะครับตะไคร้หอมพวกนี้บอระเพ็ดพวกนี้ก็จะมาบดหมักแล้วก็มาพ่นเพื่อลดปริมาณศัตรูพืชหรือในบางครั้งเนี่ยถ้ามันจำเป็นจริงๆนะถ้าว่าคือการระบาดที่รุนแรงใช้ชีวภัณฑ์หรือพืชสมุนไพรใช้ไม่ได้ผลแล้วเนี่ยอาจจะต้องกลับมาหาเรื่องเคมีซึ่งก็จะมีเคมีอยู่หลายชนิด
ค่ะ อืม อืม
ที่อนุญาตให้นำมาใช้ในการจัดการศัตรูพืชในแปลงอินทรีย์ยกตัวอย่างนะครับก็จะมีอย่าง copper เนี่ยก็
อืม
ใช้กำจัดพวกโรคแคนเกอร์ได้หรือว่าพวกกำมะถันหรือซัลเฟอร์เนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้กำจัดพวกเชื้อราหลากได้หลากหลายแล้วก็ได้กำจัดพวก ไรแดงไรสนิมส้มไรขาวพริกได้นี่ก็เป็นภาพรวมของการจัดการแต่ถ้าเป็นแปลงที่เป็น
อืม
GAP
ค่ะ
ซึ่งอนุญาตให้ใช้สารเคมีได้อันนั้นก็ต้องมาเลือก
อืม
ชนิดของสารเคมีซึ่งก็จะมีกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยแตกต่างกันขึ้นกับชนิดของศัตรูพืชนะก็สิ่งที่สำคัญคือชาวสวนจะต้องหมั่นสำรวจตรวจสวนนะครับเป็นสิ่งแรกเลยแล้วก็มาวินิจฉัยว่าตอนนี้มีอะไรเป็นแมลงศัตรูสำคัญ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลือกวิธีการที่เหมาะสมผสมผสานกันไปนะครับมาใช้กับจัดการพวก แมลงและไรศัตรูพืชครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการจัดการสวนเบื้องต้นกับส่วนของแมลง
ครับ ครับ
แล้วโรคพืชล่ะคะอาจารย์มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะถ้าเราพูดในกรณีของไม้ผลทั่วไปนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีระยะที่สำคัญที่สุดก็คือระยะของการแตกใบอ่อน
อืม
ของทุกพืชที่เป็นไม้ผล
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าหากมาพูดในกรณีของส้ม สิ่งที่สำคัญในระยะแตกใบอ่อนของส้มก็คือเรื่องของโรคแคงเกอร์ แล้วก็เรื่องแมลงเพลี้ยไก่แจ้ที่มา
ค่ะ
ปล่อย
อืม
เชื้อแบคทีเรียสาเหตุโรคกรีนนิ่งนะคะอันนั้นก็คือสิ่งที่เกษตรกรจะต้องระวังที่สุดนะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ก็มาในกรณีของโรคอื่นๆของส้มเช่นโรคเมลาโนสนะคะ
อืม
หรือว่าโรคเชื้อราอื่นซึ่งพบไม่มากโดยเฉพาะส้มโอเนี่ยจะมีไม่มากในประเด็นนั้นนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจว่าเชื้อโรคที่อยู่บนใบเนี่ย ถ้าหากว่ามันมีการหลังจากการตัดแต่งกิ่งที่ทำอยู่ประจำแล้วมันจะต้องพิจารณาถึงการฝังดินหรือเผา
อืม
นะคะ ฝังดินเนี่ยจะทำให้เชื้อไม่ปรากฏออกมาแต่ถ้าหากว่าเผาก็คือหมดไปเลยอยู่ที่ว่าความสะดวกของเกษตรกรที่จะทำอย่างไรนะ
อืม
เมื่อพูดถึงการใช้สารป้องกันกำจัดโรคพืช ที่ดี สิ่งที่สำคัญคือช่วงเวลาของการพ่น ก็ทราบอยู่แล้วว่า ศัตรูพืชเนี่ยโดยเฉพาะโรคพืชเนี่ยจะเข้าตอนใบอ่อนกับใบเพสลาด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นการกำจัดในช่วงนี้ การวางเวลากำจัดเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ
สารเคมีที่เราแนะนำก็โดยเฉพาะในสวนธรรมชาตินี่ก็คือพวก copper หรือที่เรียกว่าทองแดงทั้งหลายมีหลายสูตรนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
copper oxychloride copper hydroxide หรือพวก Bordeaux mixture
ค่ะ
พวกนี้มีประสิทธิภาพทั้งนั้นนะคะอยู่ที่ว่า จะเลือกใช้ตอนไหน แต่ว่าการพ่นบนใบอ่อน หรือว่าการพ่นบน ใบเพสลาดนะคะอันนั้นก็คือสิ่งที่สำคัญ ถ้าหากว่า ใช้พวกกำมะถัน
ค่ะ
กำมะถันเนี่ย ถ้าหากว่าอากาศร้อน มันก็จะเกิดการไหม้แต่มันมีประโยชน์มากตรงที่มันจะควบคุมในเรื่องของไรได้ด้วยนะแล้วก็ได้กับโรคหลายชนิด
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแนะนำก็คือควรที่จะพ่นหลังจากการตัดแต่งกิ่ง
แล้วถ้า การเพิ่มคุณภาพหรือรสชาติในส้มโอค่ะในกลุ่มของฮอร์โมนอาหารเสริมจำเป็นไหมคะอาจารย์
ค่ะ ฮอร์โมนอาหารเสริมหรือว่าพวกธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารรองส่วนมากมันก็จะอยู่ในปุ๋ยสูตรต่างๆอยู่บ้างแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการย่อยสลายของเนื้อดิน โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะถ้าหากว่ามีในสวนส้มเนี่ย ธาตุอาหารที่สำคัญที่มักจะขาดก็คือพวกสังกะสี
ค่ะ
ที่เห็นหรือพวกแมงกานีสนะคะซึ่งตรงนั้นก็จะมีการใช้ในบางครั้งนะคะ ถ้าหากว่า มีการทดสอบดินตรวจสอบดินว่า
ค่ะ
มีธาตุอาหารอยู่ในดินพอสมควรแล้วเนี่ย การพ่น เป็นบางครั้ง โดยเฉพาะในช่วงใบเพสลา
ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะมีการดูดซับ ธาตุอาหารรอง ได้ดีที่สุดถ้าหากใบแก่มันจะไม่ดูดนะคะ
ค่ะ อืม
การใช้ พวกโพแทสเซียม นะคะเพื่อเพิ่มคุณภาพความหวาน
ค่ะ
เราก็แนะนำให้ใช้โพแทสเซียมคลอไรด์หรือโพแทสเซียมซัลเฟตก็ได้
อืม
แต่ว่าวิธีการใช้จะต้องก่อนเก็บเกี่ยวประมาณ2เดือน
ค่ะ
เพื่อให้มันย่อยสลายมาพอ
ค่ะ
การเพิ่มขนาดของผล ก็คือไนโตรเจนนะคะจะเพิ่มขนาดผลเพราะว่าบางครั้งเนี่ยต้องการผลใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อความสวยงามนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียก็คือว่า มันจะอ่อนแอต่อโรคด้วยนะคะนี่ก็ต้องพิจารณาเอาเองว่าควรจะใช้เมื่อไหร่เพียงแต่เข้าใจว่า
ค่ะ
ไนโตรเจนเนี่ยจะเพิ่มขนาดผล
อืม
โพแทสเซียมเพิ่มความหวาน
ค่ะและนี่ก็คือการจัดการสวนส้มโอนะคะเล็กอยากให้เกษตรกรชาวสวนส้มโอนำวิธีเหล่านี้นะคะไปปรับใช้ในสวนของตัวเองเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพหากมีข้อสงสัยนะคะสามารถติดต่อได้ที่ LINE @เอราวัณอากิวันนี้เล็กและท่านอาจารย์นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร จำกัด มีเคล็ดลับดีๆในการจัดการสวนส้มโอแบบมืออาชีพมาฝากกันค่ะ การรักษาความสะอาดในสวน มีการจัดการดินที่ดี ทำทางระบายน้ำ มีการตัดแต่งกิ่ง จัดทรงพุ่ม ปรับสภาพความเป็นกรดด่างของดิน มีการบำรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ธาตุอาหารทางดิน และเสริมด้วยการให้สารอาหารพืชทางใบอย่างเพียงพอ มีการพ่นป้องกันกำจัดศัตรูพืชโรคและแมลงในช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยสารเคมีที่มีคุณภาพ คือหัวใจสำคัญในการจัดการสวนส้มโอแบบมืออาชีพค่ะ จึงควรมีการปรับสภาพดิน บำรุงดินให้สมบูรณ์ เสริมสร้างราก กระตุ้นการแตกใบ เพิ่มการทำงานของจุลินทรีย์ในดินด้วย ท็อปเอ็น อัตรา 500 กรัมต่อต้น ใช้หว่านทางดิน ในระยะเร่งสะสมอาหาร เสริมสร้างใบให้เขียวสมบูรณ์ก่อนการออกดอกด้วย ซินากอน 2,000 อัตรา 20 ซีซี บวกคูวาตอัตรา 5 กรัม บวกซิงค์ฟาสอัตรา 10 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร เมื่อส้มโอติดผลเล็ก ควรพ่นป้องกันการหลุดร่วงของผลอ่อน ช่วยให้ขั้วเหนียว เร่งการสร้างเนื้อขยายผลด้วย ไซฟามิน บีเค อัตรา 5 ซีซี บวกไซโฟแคล อัตรา 10 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นทุก 7-10 วัน จำนวน 2-3 ครั้ง ในช่วงสร้างเนื้อขยายผลควรบำรุงด้วย ไซโฟแคล อัตรา 10 ซีซี บวกอิริมิน อัตรา 10 ซีซี บวกคูวาตอัตรา 5 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นทุก 7-10 วัน จะช่วยให้ผลส้มโอสมบูรณ์แข็งแรง เนื้อแน่น ขึ้นไซส์ดี น้ำหนักดี ทรงสวย ป้องกันผลแตกร่วง ท็อปเอ็น สารปรับปรุงดินจากธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ของไซโฟประเทศอิตาลี สะอาดปลอดภัยต่อพืช ช่วยปรับสภาพดินให้ดีขึ้น บำรุงดินให้สมบูรณ์ เสริมสร้างราก เพิ่มการแตกใบ ช่วยให้ใบเขียว เพิ่มการทำงานของจุลินทรีย์ในดิน กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชให้พืชเพิ่มผลผลิต ซินากอน 2,000 สารอะมิโนเอซิดบริสุทธิ์แท้ๆจากธรรมชาติจากไซโฟประเทศอิตาลี และยังประกอบไปด้วยสาหร่ายทะเล เหล็ก แมกนีเซียม และออกซิน ช่วยฟื้นฟูต้นหลังการเก็บเกี่ยว ช่วยเร่งสะสมอาหารก่อนการออกดอก เสริมสร้างใบ บำรุงดอก ผลของส้มโอ คูวาธาตุอาหารรวม มีแมกนีเซียมสูงในรูปคีเลต EDTA จากไซโฟประเทศอิตาลี พืชกินได้ไว ช่วยเร่งใบอ่อนให้แก่เร็ว ใบหนาเขียวเข้ม ช่วยเร่งสะสมอาหารเพื่อการออกดอกที่ดี และยังช่วยบำรุงผลโตไว ไซฟามิน BK สารอะมิโนเอซิดบริสุทธิ์แท้ๆจากธรรมชาติ ความเข้มข้นสูงที่สุดในตลาด ไม่เหมือนใครจากไซโฟประเทศอิตาลี และยังมีวิตามิน ไซโตไคนิน ออกซิน และธาตุอาหารเสริมครบถ้วน ช่วยลดการหลุดร่วงของผลอ่อน ติดผลอย่างสม่ำเสมอ เพิ่มทั้งขนาดและน้ำหนักของผลส้มโอ ไซโฟแคล ธาตุแคลเซียมโบรอนในรูปน้ำสีฟ้าใสบริสุทธิ์จากไซโฟประเทศอิตาลี พืชกินได้เร็ว เอาไปใช้ได้ไวทันใจ ช่วยผสมเกสร เพิ่มการติดผล เสริมสร้างเปลือก เร่งสร้างเนื้อขยายผล เพิ่มน้ำหนักคุณภาพผลส้มโอ ป้องกันผลแตกร่วง ซิงค์ฟาส ธาตุสังกะสีเดี่ยวๆจากไซโฟประเทศอิตาลี มีความบริสุทธิ์สูง ดูดซึมเร็ว พืชกินได้ไว เอาไปใช้ได้ทันที ช่วยเร่งใบแก่เร็ว แก้อาการใบแก้ว เสริมสร้างคุณภาพผลส้มโอก่อนการเก็บเกี่ยว อิริมิน ธาตุอาหารรวมมังกานีสชนิดน้ำในรูปคีเลต EDTA จากไซโฟประเทศอิตาลี พืชกินได้ไว เร่งให้ใบเขียวเข้ม ช่วยเร่งสร้างเนื้อขยายผล ผลโตไว น้ำหนักดี เพิ่มปริมาณและคุณภาพให้ผลผลิตส้มโอ หากเกษตรกรมีข้อมูลสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญ หรือติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ที่ LINE @เอราวัณอากริหรือกดที่ลิงก์มุมด้านบนจอเลยค่ะ และถ้าในวันนี้ใครดูไม่ทันนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook หรือ YouTube พิมพ์บริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดในช่องค้นหา อย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ เอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุขค่ะ